สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ หลังจากทำคลิปท่องเที่ยวไปนานนะครับ วันนี้เรามาย้อนรอยนะครับ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เพจ Home Miner ได้ก่อตั้งหรือเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ ซึ่งมันเริ่มจากบ้านนะครับที่เรา ทำขุดธรรมดานะครับ แล้วก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็ มาเป็นช่อง Jay BitcoinMiner แล้วก็เติบโตอย่างมากในปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ ก่อนหน้าเริ่มต้นเลยนะครับที่เพจก่อตั้งขึ้นนะครับ ก็ อาจจะออกเป็นแนวแบบว่า <laughs> ตัดแปะตัดแปะนิดนึงนะครับ ก็เริ่มกันมานะครับ จาก ที่ไม่ค่อยมีอะไรเลย เริ่มต้นจากเครื่อง S9 เครื่องเดียวนะครับ จริงๆผมเริ่มจากตัวการ์ดจอก่อนนะครับ ด้วยตัวของ R9 R8 นะครับ รุ่นเก่าเลยนะค่ายแดงนะครับ ผมขอเปิดเพลงนี้ครับ เป็น MV ประกอบเป็นเพลงประกอบนะครับ อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ด้วยตอนนั้นนะครับก็ เริ่มมาจากที่เป็นแค่ Home Miner จริงๆนะครับ
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่น
อันนี้ก็ปี 2017 นะครับ
มาเป็นธรรมดาของชีวิต ถูกลิขิตไว้
ก็ ตอนนั้นขาย Power อยู่นะครับ L ทรง L3 นะครับ
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล
H9 นะครับ ในการ์ดจอรุ่นแรกๆเรานะครับ
ต้องมีจุดหมาย
อันนี้เครื่องที่เบาตอนนู้นนะครับเป็นระบบน้ำไฮบริดนะครับแพงมาก
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี
นะครับ เหมืองแรกของเรานะครับ
้
ก็เป็นเหมืองเล็กๆนะครับ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้ทุนเยอะมากนะถามว่าทำไมต้อง
หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
นี่เราจดบริษัทนะครับตั้งแต่ยุคนานแล้วนะครับหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ตอนนั้นก็มีขาย
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
มีหลายตัวนะครับที่ปล่อยไปแล้วก็รับเข้ามานะครับ ตอนนั้นร้านเราจะอยู่ที่ Home Gadget นะครับที่
กูไม่คิดที่ จะกลัว
เมืองทองธานีนะครับ
ไม่เคยน้อยเนื้อเต็มใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก มันไม่พอใช
ตอนนั้น A1 เพิ่งเปิดตัวนะครับ
้ยิ้มให้ความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
แล้วก็เริ่มมาเป็น S17 S19 นะครับตอนนี้
ที่ดีกว่านี
นะนี้ขาย
้
power ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
power คอม power การ์ดจอนะครับ
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
เดี๋ยว power กลับมาครับ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนบางมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
แล้วก็เริ่มมาเป็นตัว refurbish นะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
เริ่มมีวัคซีนเข้ามา แล้วก็เริ่มมาเป็น
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ร้านซ่อมใหม่ นะครับเป็นทีมช่างซ่อม อันนี้ก็เริ่มมิ
ตี
dealer จีนใหญ่ๆเข้ามา
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
นะครับ ก็เป็นความเป็นมาของเพจเรานะ
โอ้โอ้ แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
นะครับ ก็ขอเป็นเพลงนี้นะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ ต้องใช้ ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ทำเองหมดนะครับตอนหลังก็เริ่มจ้างคนมาดูแล
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
เหมืองดูแล ตอนหลังก็ไปร่วมนะครับ ในการทำเหมืองร่วมนะ เพื่อประหยัด
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ต้นทุนนะครับ
โอ้โอ้
ขอจบ
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ไป เท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม Jay BitcoinMiner นะครับ เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่สวัสดีครับ